ตะเกียงอยู่ไหนนะตะเกียงอยู่ไหน หรือจื้นได้ยินเพลงนี้แล้วอยากจะลุกขึ้นเต้นจริงๆ ตอนนี้ละครมนตราตะเกียงแก้วกำลังเข้มข้นเลย เพราะกานต์ ณัฐชารู้แล้วว่าตัวเองเป็นแม่มด แถมยังมีเชื้ออสูรด้วย อิทธิฤทธิ์ต่างๆมาเต็ม ทั้งปล่อยพลังเหาะเหินบนอากาศ ซึ่งการถ่ายทำฉากลอยได้ของกานต์สนุกสนานมาก มีขึ้นสลิงด้วย พร้อมเสริมทัพความฮากับภูมิ เกียรติภูมิและโต๊ส อัครัชโดยเฉพาะหนุ่มโต๊ดในเรื่องเป็นพ่อมดที่โหดเหี้ยม จะพาตัวการลอยไป แต่เบื้องหลังเทคนิคการลอยตัวของกานต์และโต๊ดน่ารักมาก จะเป็นยังไงไปชมกันจ้า
ไปกับพี่นะเลนี่ ไปช่วยป้าดิโอดีกัน ขย่ง และคอไปด้วยเหรอเมื่อกี้
ไปกับพี่นะเรนนี่
พี่นะเรนนี่
ไป ตอนแรกอะบอกว่าไม่ย่อนะเอาจริงเขาย่อลงต่ำมากแล้วก็ไอเราก็ อะไรวะ
เห็นสนุกกันแบบนี้แต่ในละครพร้อมปล่อยพลังกันสุด รอชมในละครมนตราตะเกียงแก้ว เย็นวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงจ้า ส่วนช่วงหน้ามาดูความเฮฮาในกองละครเล่ห์มยุรากันต่อเลย กลับมาช่วงนี้มาปล่อยใจใจจอยกับนักแสดงในกองละครเล่ห์มยุรากันจ้า ทั้งบูม กิตตน์ก้อง ฮาน่า ลีวิส เมฆ จุติ และแอนน่า กลึคส์เวลาสี่คนนี้รวมตัวกันเมื่อไหร่ความฮาก็บังเกิดแน่นอน โดยเฉพาะหนุ่มบูมขาประจำชอบแกล้งอำเพื่อนๆนักแสดง และเหยื่อที่โดนบ่อยที่สุดก็คือแอนนายิ่งรู้ว่าแอนนาถ้าได้ขำแล้วจะหยุดยากมาก งานนี้ก็เข้าทางบูมเลย ไปดูกันว่าบูมจะเล่นมุกอะไรแอนนาถึงขำไม่หยุดเลยจ้า
เมื่อกี้ก็หัวเราะหัวเราะเพราะใครหน้าพี่บูมอ่ะ
สอนมากับมือ
สุดยอดเด็กเด็กสร้าง
พี่บูมเขาชอบมีมุกอะไรก็ไม่รู้แบบว่ามีเยอะมาก
อืม
<laughs> หนูก็เลยขำหนักมาก
หนูจะบอกพี่บูมพูดไปเรื่อยเหรอลูก
ใช่ค่ะหยุดยากมากแต่ก็แบบสนุกนะคะต่อให้หนูง่วงแต่พอหนูฟังหนูก็แบบเอออยากจะขำ
ถ้าคะแนนผมให้ถ้าความอร่อยเนี่ยผมให้หกแต่ถ้าความสกปรกเนี่ยผมให้สิบเลย <laughs> เอาชอบอีกแล้ว ชอบ
หายใจลูกพี่สอนมาไงหายใจหายใจหายใจออกเร็วหายใจออก
ชอบไหมชอบไหม โอเคโอเค
หายใจออกหายใจออก
แต่ถ้าไม่ให้เป็นคะแนนถ้าให้เป็นความแบบว่าถ้าให้เป็นความพึงพอใจเนี่ยถ้าผมว่าถ้าอร่อยถูกใจนะแต่อนามัยถูกลืม
ครับผม ชอบอีกไหมชอบชอบอีกแล้วชอบอีกแล้วชอบอีกแล้ว
แต่ถ้ากินน้อยเป็นยาระบายแต่ถ้ากินมากเนี่ยเป็นยาถ่ายได้เลยนะฮะใครที่สน อันนี้ไม่ชอบอ่ะ
เอา
อะไรอย่าง
เอาอีกอันนึงอร่อยอร่อยอร่อยปากอร่อย
อร่อยไม่ยากส่วนมากติดคอขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ ชอบอีกแล้วชอบอีกแล้วน้องชอบแล้วอ่ะอ่ะทิ้งหนูไว้อินเสิร์ตคนเดียวอ่ะถือหัวเราะให้กล้องลูกไปละ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ